แต่สัญญาณเตือนภัยที่แสดงว่าคุณกำลังดื่มน้ำน้อย ข้อที่หนึ่งนะครับคือกระหายน้ำครับไม่ได้แบบออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าลักษณะคือเรารู้สึกว่ากระหายอยากดื่มน้ำไม่สะดวกในช่วงนั้นที่ดื่มน้ำนะครับ และหลังจากพอมีเวลาว่างนะครับ เราก็ดื่มน้ำลงไปครับ โดยอาจจะยกครั้งเดียวไปครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรหมดเลยอย่างเงี้ย รู้สึกว่ายังไม่พอครับ นั่นแสดงว่าคุณกำลังดื่มน้ำน้อยอยู่ครับ ข้อที่สองนะครับ ปัสสาวะสีเข้มหรือเป็นสีส้มนะครับ ตามปกติเองนะครับ ถ้าหากเราดื่มน้ำได้พอดีนะครับ สีของปัสสาวะที่ดีนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นสีเหลืองเหมือนน้ำเก๊กฮวยครับ ที่เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าหากปัสสาวะของเรานะครับ มีสีเหลืองเข้มนะครับ หรือสีส้ม แล้วก็มีกลิ่นฉุนที่รุนแรงครับ นั่นแสดงว่าคุณกำลังดื่มน้ำน้อยอยู่นะครับ ข้อที่สาม ปัสสาวะไม่ถึงสี่ครั้งต่อวันนะครับ ข้อที่สี่ครับ ปากแห้ง มีการแห้งนะครับ แล้วต้องใช้อย่างเงี้ย ลิ้นเลียตลอดเวลา หรือลักษณะคือต้องหาน้ำมาลูบหรืออะไรลักษณะอย่างเงี้ย แสดงว่าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปครับ ทำให้ปากเราแห้งนะครับ ข้อที่ห้าครับ ตาแห้งครับ ตาแห้งเราสังเกตยังไง ถ้าเป็นคนใส่คอนแทคเลนส์ก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บรู้สึกว่ามันจะแบบ ระคายเคืองได้ง่ายนะครับ ลักษณะเนี้ยก็คือลักษณะตาแห้งครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นคนปกติที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะครับ บางท่านนะครับก็จะมีการกระพริบตาบ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตาแห้งแล้วก็รวมถึงว่ามีอาจจะมีการแดง รวมถึงทำให้เกิดตาแดงได้ง่ายครับ โรคที่หกนะครับก็คือท้องผูกนะครับ ก็จะสังเกตว่าอุจจาระมีความแข็งมากกว่าปกติครับ จะต้องแก้ไขด้วยวิธีการดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ผิวแห้งเกิดริ้วรอยก่อนวัยครับ อันนี้จะสังเกตได้ง่ายมากนะครับ ถ้าหากเรามีริ้วรอยนะครับบริเวณที่หางตานะครับ หรือบริเวณที่หน้าผากนะครับ ซึ่งอายุเรายังน้อยอยู่ แต่ทำไมเอ๊ะริ้วรอยเกิดขึ้นไวจังเลยนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ เราต้องพึงสังเกตนะครับว่าเรากำลังขาดน้ำอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ บางท่านนะครับอาจจะเป็นคนที่ผิวมัน ผิวมันเนี่ย บางท่านอาจจะคิดว่าโอ้ผิวเรามันอยู่แล้วนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าผิวมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งคือผิวมันที่ขาดน้ำมันจะมีแบบนี้อีกด้วยนะครับ ผิวมันขาดน้ำคือยังไง ผิวเราจะมันมากเพิ่มมากขึ้นครับ เนื่องจากว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อร่างกายมีการขาดน้ำนะครับร่างกายเนี่ยก็จะมีทำให้ต่อมไขมันบริเวณใต้ผิวหนังครับทำการผลิตไขมันออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อชดเชยความชุ่มชื้นที่เกิดจากการขาดน้ำนั่นเองครับทำให้ผิวมันมากขึ้นและยังเสี่ยงจะทำให้เป็นสิวเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นถ้าหากคุณมีลักษณะเช่นนี้อยู่นะครับ คุณควรที่จะทานน้ำเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ ข้อที่แปด เป็นโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนสาเหตุนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเมื่อเราทานอาหารเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าสู่กระเพาะอาหารนะครับ และถ้าหากเราทานน้ำน้อยนะครับ ก็จะทำให้ในกระเพาะอาหารนะครับ มีความเป็นกรดที่สูงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าไม่มีน้ำไปผสมภายในกระเพาะอาหาร ทำให้ว่ากรดในกระเพาะอาหารมีความเป็นกรดที่สูงมาก จึงทำให้เสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารได้ง่ายกว่าคนอื่น และที่สำคัญในเมื่อเราทานน้ำน้อยนะครับ ก็จะทำให้กรดในกระเพาะอาหารมีความสูงขึ้น เมื่อสูงขึ้นจึงทำให้มีปัญหาทำให้เกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่ากรดไหลย้อนครับ เกิดการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณหลอดอาหารได้เช่นกันดังนั้นเราควรที่ทานน้ำให้มากนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนครับ